กูสิสู้แขนอะไรนะ ลูกกระจาง
ກະຢ້ຽມນະເຕ້ ຢ່າປາກເດີ ບໍ່ໃຫ້ມີສຽງນຳພ້ອມ.
ຮະ? เอาจานรองให้หน่อย ขยายจานรอง เอาใส่จานนั้นข้าวนะ
ມັນໃສ່ຕົ້ນ
เอาข้าวใส่จานคนละจานเลย กูว่าแขนกูสิหายบ่เว้ย ມື້ນັ້ນແຫຼະ ຄືນີ້ ອັນນີ້ຕອດກູນີ້ ແຂນກູມາໄຂ່ຢູ່ບ່ອນ ໄປຫາໝໍກັນ ໂອ້ຍ ມື້ນັ້ນກິນເຜັດຕອດກູນີ້ຫ່າ.
ສະບາຍດີ. ງາມຢູ່ເນາະ.
ເອີ
ຄວາມສູງ. จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเฮามาห้วยขวาง ก็มี สวย เข้ามาเลย เข้ามาเลย
ร้านไหนนะ
ไปเที่ยวอีสานน้ำซิ่ง
ไปด้วย
ລ້ຽງບໍ່?
เออ
ຄັນລ້ຽງຊິໄປ.
ว่างๆ โทรมา